วัวซื่อสัตย์กับเสือ นานมาแล้วมีงานใหญ่งานหนึ่งเกิดขึ้นที่ฟาร์มแสนสวย ไงลูกๆของฉัน
แม่จะเรียกเจ้าว่าโรมา
เฮ้
เฮ้ทีลูนี่เพื่อนใหม่ของเธอนะ
ใครว่าฉันอยากจะเป็นเพื่อนกันล่ะ
ก็
เอาผลไม้ที่เธอมาฝากฉันมาเธอเอามาใช่ไหม
เอามาสิข้างๆนี้ไงสดๆจากป่าเลย
อย่าเลียผลไม้ของฉันตอนอยู่รอบๆนะเย้ย เธอจะเอาผลไม้มาให้ฉันทุกวันใช่หรือเปล่า
แน่นอนสิทีลู
ถ้าเธอไม่เอามาให้ฉันเจอดีแน่
เพราะฉันมีลูกสาวแล้วไม่ได้ว่าฉันจะลืมเธอสักหน่อยนะทีลูฉันสัญญา และเธอรู้ว่าฉันไม่เคยผิดสัญญาเลย
อ่ะฮะเอาไว้ดูกัน
มายาไอ้นั่นมันหยาบคายตลอดทำไมเธอต้องคุยกับมันด้วยแถมเอาผลไม้มาฝากด้วยทำไมแหม ฉันไม่มีทางคุยกับพวกมารยาทสามแบบนั้นหรอกอี ไม่เอาหน้าสาวๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นฉันไม่มีทางคุยกับมันแน่โลกเรามีความโกรธความหยาบคายมากเกินไปแล้วเรามาสร้างมิตรภาพกันไม่ได้เลยเหรอ
แต่แม่คะหนูไม่ชอบการพูดจาของเขา
เพราะว่าเขาไม่มีแม่ที่คอยสั่งสอนให้เขาอ่อนโยนไงจ๊ะเขาไม่ได้หยาบคายเขาแค่ทั้งกลัวแล้วก็เหงา
แม่ผมคิดถึงแม่ แม่แม่
แม่คะไปเที่ยวกัน
ไม่ใช่ตอนนี้นอนเถอะจ้ะ
หนูนอนไม่หลับไปเอาของข้างนอกนั้นมาให้หนูเล่นได้ไหม
นั่นคือพระจันทร์นะจ๊ะแม่ทำไม่ได้หรอกนะ นอนเถอะนะโรมา
นั่นเธอ เองเหรอ
เอานี่
นี่อะไรอะ
ผลไม้ที่แม่เธอเก็บจากป่ามาให้ฉันไงล่ะ
มันเป็นของเธอนี่ จะเอาให้ฉันทำไมล่ะ
เพราะฉันรู้ว่าของขวัญจากแม่เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกฉันอยากจะให้เธอได้มันเอาไว้
แม่บอกว่าเธอไม่มีแม่
เธออย่ามายุ่งกับชีวิตส่วนตัวฉันนะฉันเอาของขวัญมาให้เอาไปแล้วก็ขอบคุณด้วย
เฮ้ย นี่คือขอบคุณ
โอเค
เฮ้ย ฟังก่อน
อะไรอีกล่ะ
เรามาเป็นเพื่อนกันไหม
เพื่อนกับคนหยาบคายนิสัยไม่ดีอย่างฉันน่ะเหรอ
ไม่ กับคนที่เอาของขวัญมาให้ฉันมากกว่า แม่บอกว่าโลกนี้ต้องการมิตรภาพมากขึ้นนะ
แง่ล่ะ
ลูกจะโอเคนะ
หนูจะคิดถึงแม่ แม่อย่าไป
ถ้าแม่ไม่ไปแม่จะป้อนนมให้หนูยังไงแม่ต้องไปกินหญ้าสดๆข้างนอกนั่นนะจ๊ะ
ก่อนนะรีบกลับมานะคะ
ได้เลยละจ้ะ
จะให้หนูทำอะไรคนเดียวล่ะ
เอาอย่างนี้นะ เล่นในฟาร์มไหมล่ะทักทายดอกไม้กับผักที่นี่แล้วก็ช่วยลูกสาวชาวนาทำความสะอาดโรงวัวด้วยแล้วก็กองฟางจะช่วยพวกมนุษย์ทำไมเราทำงานหนักมากพอแล้ว
เห็นด้วยนะ
ในโลกนี้ไม่มีอะไรจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าการช่วยเหลือคนอื่นหรอกนะลองดูเธอจะชอบมัน งั้นก็ขัดให้สะอาดนะถ้างั้นแล้วอย่าออกไปตากแดดมากเกินไปล่ะเดี๋ยวหนังเราจะเสียกันหมด
สบายดีไหมมายา แล้วเจ้าตัวน้อย เฮ้ คืนแรกในฟาร์มเป็นไงบ้าง หลับดีนะ มามาวัวแสนสวยของฉัน เดี๋ยวจะพาไปกินหญ้าสดๆนะ ทุกวันชาวนาจะพาวัวไปป่าไปกินหญ้า และตอนร้อนสุดของหน้าร้อน อากาศมันจะร้อนจนแผดเผา
มันร้อนมากๆเลยหญ้าก็แห้งขึ้นนมเราก็น้อยลงด้วยฉันอยากจะได้ครีมกันแดดจัง ลูกแม่ลูกต้องดื่มนมที่สดที่สุดฉันจะต้องกินหญ้าสดๆโอ้พระเจ้าถ้าฝนไม่ตกล่ะแล้วหญ้าแห้งๆพวกนี้มันไม่อร่อยฉ่ำเหมือนหญ้าเขียวสดนะสิโถ ตรงนั้นก็คือสนามหญ้าสวยเชียวนะ เฮ้ยอย่าไปนะ มายา กลับมานะ
มายาไม่ได้ยิน เธอแค่อยากจะกินหญ้าสด เพื่อที่จะได้ให้นมสดแก่ลูกสาวดื่ม มายาไม่รู้ว่าตัวเองเข้ามาในแดนเสือ มายาไม่รู้ตัว เสือโจมตีเธอ มายาวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เสือวิ่งตามไปยังที่ริมผา มายากลัวมาก เธอรู้ว่าเสือไม่ปล่อยเธอไปแน่นอน
โอ้ลูกแม่โอ้โรมาโรมา
โรมาคือใคร
ลูกของฉัน ลูกฉันเพิ่งอายุ3 สัปดาห์เธอต้องการแม่นะ
ฉันก็ต้องการอาหาร ฉันหิว
ฉันรู้แต่ว่า
เตรียมตายได้เลย โทษทีนะ มันคือกฎของป่านี้
แค่วันเดียวฉันขออีกวันเดียวให้ฉันไปบอกลาลูกฉันก่อนนะฉันขอละ
หมายความว่าอย่างไง
ให้ฉันกลับฟาร์มไปคืนนี้พรุ่งนี้ฉันจะกลับมาเธอจะกินฉันก็ตามสบายเลย
เฮ้อ นี่เธอจะบ้าเหรอ คิดว่าฉันเชื่อใจเธองั้นเหรอ
ไม่ต้องเชื่อใจฉันก็ได้แต่เชื่อใจคนเป็นแม่ฉันออกมาเพื่อที่จะมากินหญ้าให้ลูกได้ดื่มนมเท่านั้น
เตรียมตัวตายซะ
เธอโอเคไหม
นี่เธอช่วยชีวิตฉัน
คงงั้น
แต่ว่าฉันจะกินเธอนะ
ฉันอดใจไม่ได้นะ
ก็ได้ ครั้งนี้ฉันจะปล่อยเธอไป แต่พรุ่งนี้เธอต้องกลับมาให้ฉันกินล่ะ
ฉันสัญญาขอบคุณ
เธอช่วยชีวิตฉัน ฉันจะไว้ชีวิตเธอคืนหนึ่ง ไปซะ
มายาเธอกลับมาแล้ว
มายอเธอกลับมาแล้ว
มายากลับบ้านอย่างเศร้าสร้อย
แม่คะ แม่ห้ามกลับเข้าไปในป่าอีกเลย
ไหนๆแล้วแม่จะต้องไปป่านะตอนแก่ตัวขึ้นหนูก็ต้องเข้าป่าเราต้องกินหญ้ากันนะจ๊ะ
แต่ว่า
โลกนี้อันตรายแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องหยุดใช้ชีวิตนะจ๊ะ มีสิ่งร้ายๆแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสิ่งดีๆยิ่งหนูเรียนรู้เร็วเท่าไหร่มันจะยิ่งทำให้ลูกมีความสุข
แม่คะหนูรู้ว่าอะไรที่ดีดีที่แม่กลับมา
ดูแลเธอนะทุกคนช่วยหน่อยนะได้โปรด มอยอแน่นอนเธอจะพูดแบบนั้นทำไมล่ะเนี่ย พรุ่งนี้ฉันต้องกลับไปหาเสือ อะไรนะ
อะไรนะ
ฉันขอให้เขาไว้ชีวิตฉันเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อมาเจอลูก ฉันสัญญาว่าจะกลับไป อย่างโง่นะเธอไม่ต้องทำตามสัญญาบ้าๆนี่
ใช่คิดถึงลูกตัวเองสิไม่ใช่ไอ้เสือชั่วนั่นนะ
ไม่ เขาไม่ได้ชั่วนะ
ไม่เอานะแม่เขาจะกินแม่นะ
เขาจะกินแม่เพราะเขาต้องกินจ้ะ ธรรมชาติสร้างเขามาแบบนั้น เราถูกสร้างมาให้กินหญ้าเพื่อที่จะได้อยู่ต่อนะจ๊ะ เสือถูกสร้างมาเพื่อให้กินสัตว์อื่นเพื่อจะได้อยู่ต่อ เราก็หิวเป็น เสือเองเนี่ย เขาก็หิวเป็นเหมือนกัน
แต่
เสือเข้าใจดีที่ให้แม่กลับมาคืนหนึ่งนะ
เพราะเธอช่วยชีวิตมันไงล่ะ
โอ
โอ้
้
ฉันแอบตามเธอไปอย่างห่างๆและฉันเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเขาไม่กินเขาก็ตายอยู่ดี ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นน่ะ พรุ่งนี้ฉันจะไปหาเขา
อย่าทิ้งลูกสาวเธอไว้คนเดียวเชื่อฉันฉันเข้าใจหัวอกคนไม่มีแม่
แต่ฉันจะได้ทิ้งลูกให้อยู่กับเพื่อนที่ดีอย่างเธอนะทีลูและทุกคนที่นี่ ถ้าฉันไม่ทำตามสัญญา ใจฉันจะไม่สงบนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากลัวจะต้องโกหก ทุกครั้งที่เราเอาเปรียบคนอื่นเพราะเรากลัว ความดีของเราในตัวมันก็จะตายไป ความดีบนโลกนี้จะหายไป ฉันทำให้โลกนี้แย่ลงไม่ได้ เพื่อลูกฉัน ฉันจะต้องทำตามสัญญา
เช้าวันถัดมา เมื่อทุกคนออกไปกินหญ้า มายาจูบลาลูกสาว เธอไปที่ที่เจอเจ้าเสือวันก่อน ตอนนั้นเจ้าเสือกำลังเดินไปที่จุดนัดพบ เขาไม่สบายใจมาก
ฉันไปเชื่อใจยายนั่นได้ยังไงนะถ้ายายนั่นเอามนุษย์มาจับฉันล่ะจะมีคนที่ไหนมาตาย เดี๋ยวนะ นั่นยายนั่นนี่ เธอมางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมถึงอยากจะตายล่ะ
ฉันไม่ได้มาตาย ฉันมาเพื่อทำตามสัญญาเพื่อให้เธอได้อยู่ต่อ เธอต้องได้กินอาหารนี่
เธออยากจะให้ฉันให้นักล่าอยู่ต่องั้นเหรอ
สมดุลของธรรมชาติมันสมบูรณ์แบบยังไงล่ะ
ถ้าเธอเคารพธรรมชาติขนาดนั้นก็ไม่ควรมาอยู่ในดินแดนของฉันนะ กฎข้อแรกของป่าคือเอาตัวรอดให้ได้เธอบอกว่ารักลูกสาวแต่เธอกลับเอาตัวเธอเองมาเสี่ยงอันตรายทั้งที่ลูกต้องการเธอ
ฉันรู้ฉันทำผิด ฉันทำผิดมาก ฉันไม่ควรจะทิ้งความปลอดภัยออกมา ฉันควรจะระวังตัว และฉันพร้อมที่จะชดใช้ความผิด
อ๋อไปซะไปกลับไปหาลูกของเธอ
แต่
เสืออย่างเราไม่ได้กินอาหารทุกวันอย่างพวกวัว
ฉันอดอาหารได้เป็นวันๆฉันจะหาเหยื่ออื่นๆ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย
โลกนี้ต้องการความดี ฉันเป็นนักล่าแต่ฉันไม่ได้ชั่วช้า ฉันจะบอกให้ ถ้าเธอไม่ระวังแล้วก็ครั้งหน้านะฉันจะกินเธอแน่
โอ้ขอบคุณนะ ฉันจะไม่ประมาทแน่
รีบไปซะก่อนที่ฉันจะมองเธอเป็นอาหาร ไปทักทายลูกสาวเผื่อด้วยอย่าเข้ามาในดินแดนฉันอีก เธอไม่ต้องกลัวแต่ว่าต้องระวัง มายากลับไปหาโรมาที่รักคืนนั้นมีความสุขและชาญฉลาดด้วย ความซื่อสัตย์และความดีของเธอทำให้เธอรอดมาได้และทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น